แล้วใช่ไหมครับ
แล้ว
เติมอะไรครับ
อันนี้
เติมอะไรดี อันนี้เป็นอะไรครับ
เป็นรูปหมี
วางสวยๆนะครับ
นี่วางเลยมา
ครับ
เยอะ
เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตอนนี้พี่นายทำคัพเค้กได้5อันเลยนะครับโอ้พี่นายชอบอันไหนมากที่สุดครับ
1 2 3 4 5
แสดงว่าชอบทุกอันเลยใช่ไหมครับ แล้วอย่าลืมแล้วกันนะครับ มา สั่งนะครับคัพเค้ก DIY นะครับบายแม่กรได้นะครับ พี่นายครับ ลาเพื่อนไปก่อนครับ วันนี้ทานให้อร่อย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
สวัสดีครั
ดีครับบ๊ายบาย
บ ว้ากินอะไรดีเนี่ยว้าย
ลูกชอบอะไร หนาว1 2 3 4 5โอเคได้แล้ว
แลบลิ้นหน่อย กินเลย อร่อยไหมครับทำมือเยี่ยมด้วย มือเยี่ยมเยี่ยมไง
จะกินโดเรมอน
ทำมือเยี่ยม บ๊ายบาย
คัพเค้กครับ DIY ยายก่อน